คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิง เพื่อจะได้เห็นเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่มาจากทุกๆมุมโลก ก่อนชมคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เทคโนโลยีแห่งยานยนต์กับรถยนต์แห่งอนาคต วันนี้ผมเอเลเดอร์รับหน้าที่ดำเนินรายการครับผม ล่าสุด Nissan มอเตอร์ประเทศไทยเตรียมส่งเจ้า Nissan Kicks e-Power สวนกระแสรถยนต์พลังงานไฟฟ้าอีกครั้งกับการอัปเกรดขุมพลังและแบตเตอรี่ หลังจากที่ทาง Nissan นั้นได้มีแผนจะเปิดตัวในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา แต่ก็ได้มีการเปลี่ยนแผนอีกครั้ง ซึ่งจะเปิดตัวในช่วงเดือนกรกฎาคมที่จะถึงแทนสำหรับ Nissan Kicks e-Power ใหม่ 2022 นั้นจะมีการปรับชุดขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้าและอินเวอร์เตอร์ให้มีขนาดเล็กลงและน้ำหนักเบา เพื่อจะลดความสะสมของความร้อนให้น้อยลง และจะมีการเพิ่มความจุของแบตเตอรี่ให้มากขึ้นกว่าเดิม จากเดิมที่เป็นขนาด 1.57 กิโลวัตต์ เปลี่ยนเป็น 2.06 กิโลวัตต์ นอกจากนี้ตัวรถยังมีการอัปเกรดขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้าจากเดิมที่มีกำลังแรงม้าอยู่ที่ 129 แรงม้า เปลี่ยนเป็น 136 แรงม้า ซึ่งจะทำให้แรงบิดนั้นสูงขึ้นมากกว่าเดิม จากเดิมเป็น 226 นิวตันเมตร เปลี่ยนเป็น 280 นิวตันเมตร ซึ่งมันจะทำให้อัตราเร่งของตัวรถได้เร็วขึ้น และทำ top speed สูงสุดได้เร็วมากกว่าเดิม สำหรับสิ่งที่น่าสนใจในรุ่นใหม่ 2022 นี้ก็จะมาพร้อมกับถุงลมนิรภัย 6 ตำแหน่งเป็นมาตรฐาน ไฟท้ายนั้นก็จะมีการออกแบบใหม่ที่เป็นแบบยาวเชื่อมเข้าหากันทั้งสองฝั่ง แผงข้างประตูนั้นมีการออกแบบใหม่ พร้อมกับเปลี่ยนชุดคันเกียร์ใหม่เป็นต้น แต่อย่างไรก็ตามนั้นเราต้องมาจับตาดูกันอีกครั้งว่า Nissan Kicks e-Power ใหม่ 2022 ที่จะเปิดตัวในช่วงเดือนกรกฎาคมว่ามีอะไรแตกต่างนอกจากนี้หรือไม่ หากมีข่าวสารเพิ่มเติมเราก็จะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันทันที หากเพื่อนๆมีข้อคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างกันได้เลย หากคุณชื่นชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ